สวัสดีครับ วันนี้ที่บ้านของทุกท่านประสบกับปัญหาดื่มน้ำเค็มอยู่ใช่ไหมครับ ผมมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนสำหรับน้ำดื่มประจำบ้านของทุกท่าน ด้วยเครื่องกรองน้ำระบบ RO ของ CHUNGHO จากประเทศเกาหลี ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและดีไซน์ที่ออกแบบมาสวยงามเข้าได้กับทุกดีไซน์ของบ้านครับลำดับแรกเนี่ยเราจะมาดูกันว่าน้ำประปาทั่วไปเนี่ย มีค่าความ เค็มหรือความสะอาดอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยที่ผมมีอุปกรณ์ตัววัดค่า การปนเปื้อนเนี่ยที่เรียกว่า TDS นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำประปาที่เราเก็บมาทั่วไปครับ จะเห็นตัวเลขได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ 395 นะครับ ซึ่งอยู่ในระดับที่เพียงพอสะอาดสำหรับการดื่มได้ จากนั้นเนี่ยจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าน้ำเนี่ยมีการปนเปื้อนคือมีเกลือสะสมหรือปะปนเป็นจำนวนมากเนี่ยเครื่องกรองน้ำระบบ RO เนี่ยสามารถทำให้ท่านดื่มน้ำเค็มนี้ได้อย่างไรนะครับ โดยตัวอย่างของน้ำประปาเนี่ยเราว่ายังเค็มไม่พอ ผมก็เลยจะเติมเกลือลงไป เยอะเลย จากนั้นเนี่ยผมจะคนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยเข้ากับเกลือทำการละลายออกไป ทั้งหมดเนี่ยผมใส่ลงไปด้วยกัน 6 ช้อน 6 ช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ โอ้มิเตอร์วิ่งไม่หยุดเลย วิ่งจนมันเกิน 1,000 ppm ไปแล้วนะครับ นั่นแปลว่า สารเกลือเนี่ยมันปนเปื้อนในปริมาณที่สูงมาก ไม่เหมาะกับการดื่มต่อไปนะครับสำหรับน้ำอันนี้ ต่อไปผมจะทำการกรองน้ำเค็มนะครับที่มีเกลือเนี่ยสูงเกิน 1,000 ppm ด้วยเครื่องกรองน้ำระบบ RO จาก CHUNGHO ให้เห็นกันว่า จากเครื่องกรองน้ำเปล่าๆเนี่ยนะครับเราจะเติมน้ำเข้าเครื่องกรองน้ำ CHUNGHO เนี่ยแล้วเรานำมาดื่ม แล้วก็วัดค่า ppm กันให้เห็นกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรกันหลังจากเวลาได้ผ่านไป 30 นาทีนะโดยที่เราได้กรองน้ำเค็มหรือน้ำเกลือ ผ่านเครื่องกรองน้ำ CHUNGHO เราจะมาดูกันว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากประสิทธิภาพการกรองของเครื่องกรองน้ำ CHUNGHO ระบบ Reverse Osmosis หรือ RO เนี่ย จะได้ผลออกมาอย่างไร นี่คือน้ำที่กรองแล้วผ่าน RO ก็มาถึงช่วงบทสรุปของการกรองด้วยระบบ Reverse Osmosis จากเครื่องกรองน้ำชุงโฮนะครับ ตัวเลขค่า TDS ที่อ่านได้จากน้ำเกลือที่เราผสมลงไปเนี่ยครั้งแรกสูงถึง 999 แต่หลังจากผ่านการกรองด้วยไส้กรอง Reverse Osmosis ของ CHUNGHO เนี่ย ตัวเลขลดเหลือเพียงแค่100เศษๆเท่านั้นเอง ทำให้คุณภาพของน้ำดื่มเนี่ยมีความสะอาดมั่นใจ นะฮะดื่มได้ปลอดภัย เครื่องกรองน้ำ CHUNGHO เทคโนโลยีเพื่อชีวิต